สถานีวิทยุสราญรมย์ เอ เอ็ม หนึ่งห้าเจ็ดห้า การทูตเพื่อประชาชน
เพื่อไทยก้าวไกลทันโลก
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะเข้าสู่สถานีวิทยุสราญรมย์เพื่อไทยก้าวไกลทันโลกนะคะในทาง เอ เอ็ม หนึ่งห้าเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ นะคะในวันนี้ พบกับ ก้ามปูนะคะศศิญาดา เนาวนนท์จากกองคุ้มครองและดูแลผลประโยชน์คนไทยในต่างประเทศกรมการกงสุลเช่นเคยนะคะกับรายการสาระน่ารู้งานกงสุลวันนี้นะคะเวลา ห้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง หกโมงเช้านะคะ สำหรับใน วันนี้นะคะเราก็มีแขกรับเชิญพิเศษนะคะเป็นเจ้าหน้าที่ทางด้านประชาสัมพันธ์จากกองคุ้มครองและดูแลผลประโยชน์คนไทยในต่างประเทศนะคะน้องนิ้งนะคะเดี๋ยวให้น้องนิ้งแนะนำตัวค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนิชาพรชะเอมทองนะคะ ชื่อเล่นว่าน้องหนิงก็ได้ค่ะ ทำงานอยู่เอ่อฝ่ายวิชาการและประชาสัมพันธ์ที่กองคุ้มครองและดูแลผลประโยชน์คนไทยในต่างประเทศค่ะ
อืม ค่ะน้องนิ้งทำงานอยู่ที่กองคุ้มครองมาเป็นเวลานานเท่าไหร่แล้ว
ประมาณปีกว่าๆแล้วค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะทำงานทางด้านประชาสัมพันธ์เป็นหลักใช่ไหมคะ
ค่ะก็จากนโยบายของกระทรวงด้วยนะคะในเรื่องการทูตเพื่อประชาชนก็ที่กองเนี่ยค่ะก็จะมีกิจกรรมไปเอ่อออกตามชุมชนนะคะพื้นที่ต่างๆที่ประชาชนเนี่ยมีปริมาณไปเดินทางไปต่างประเทศเยอะนะคะอย่างเช่นภาคเหนือตอนล่างหรือเป็นภาคเหนือตอนบนเลยก็มีนะคะอย่างเช่นเชียงใหม่เชียงรายอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะมีกลุ่มของนักเรียนนักศึกษาเช่นมหาวิทยาลัยขอนแก่นแม่ฟ้าหลวงอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ไปให้ความรู้กับน้องๆแล้วก็ประชาชนอยู่สม่ำเสมอค่ะ
ค่ะนอกจากจะทำงานในเรื่องของการประชาสัมพันธ์แล้วในเรื่องของการคุ้มครองและดูแลคนไทยในต่างประเทศแล้วก็ยังมีการดำเนินโครงการไปยังจังหวัดต่างๆด้วยใช่ไหมคะอย่างที่น้องนิ้ง่ว่าไปเมื่อกี้นะคะทางกองคุ้มครองนะคะโดยกรมการกงสุลกระทรวงการต่างประเทศนี้ก็ได้มีการจัดโครงการนะคะให้ความรู้เกี่ยวกับประชาชนเป็นการอบรมให้ความรู้เป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะคะไม่ว่าจะเป็นการให้ความรู้แก่นักเรียนนักศึกษาก่อนเดินทางไปต่างประเทศใช่ไหมคะหรือว่าจะเป็นกลุ่มที่จะเดินทางไปหางานทำในต่างประเทศด้วย
ค่ะ ใช ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่เป็นการเตรียมความพร้อมให้กับพี่น้องประชาชนนั่นเองค่ะ
แล้วเป็นยังไงบ้างคะทำงานมาปีกว่า
สนุกนะคะ
สนุกไหมคะกับงานที่ทำ
ในในส่วนในส่วนของกองคุ้มครองเนี่ยจะสนุกเป็นพิเศษนิดนึงก็ตรงที่เราจะได้เข้าถึงชาวบ้านจริงๆพี่น้องประชาชนจริงๆนะคะว่าเออเขามีปัญหายังไงบ้างเขาเคยเจอปัญหายังไงสามารถเอามาเล่าแบ่งปันประสบการณ์ให้กับคนที่กำลังจะไปหรือคนที่กำลังลังเลว่าจะไปดีหรือว่าต้องมีอะไรต้องเตรียมตัวบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ซึ่งตรงนี้เราก็มีข้อมูลใช่ไหมคะน้องนิ้งจากการที่
ใช่ค่ะ
เราเป็นหน่วยงานในการดูแลประชาชนคนไทยในต่างประเทศโดยตรงว่าที่ผ่านๆมามีกรณีใดบ้างที่เรานำมาทำเป็นกรณีศึกษาเอาไว้ทั้งเตือนภัยให้ข้อมูลให้ความรู้คำแนะนำใช่ไหมคะ
ใช่ ค่ะก็คือในส่วนของกองคุ้มครองเนี่ยค่ะเวลาเราไปต่างจังหวัดเนี่ยเราก็จะมีเป็นหนังสือประชาสัมพันธ์นะคะไม่ไม่สามารถเรียกว่าหนังสือได้เป็นเล่มเล็กๆอะนะคะ
ค่ะเป็นคู่มือ
ใช่เป็นคู่มือ
อ่า
ก็ข้างในก็จะมีบ่งบอกว่าเอ่อมีเรามีเราต้องเตรียมตัวยังไงบ้างมีสิ่งไหนที่ต้องเตรียมก่อนเดินทางไปทำงานต่างประเทศบ้างแล้วก็โดยที่สำคัญเนี่ยค่ะก็จะมีเบอร์ฮอตไลน์หรือว่าเบอร์โทรศัพท์ติดต่อของสถานทูตไทยในต่างประเทศนะคะเพื่อให้พี่น้องประชาชนเนี่ยสามารถเปิดอ่านได้เวลาฉุกเฉินนั่นเองค่ะ
อืมนี่ก็เป็นการดำเนินนโยบายตามนโยบายของรัฐบาลนะคะคือเป็น
ใช่ ค่ะ
เป็นนโยบายเชิงรุกนะคะ
ใช่ค่ะไปถึงตัว
การเข้าถึงประชาชนไปเข้าถึงตัวเลยนะคะสำหรับในวันนี้นะคะในเรื่องที่เราจะมาพูดคุยกันนะคะก็แน่นอนว่าเป็นเรื่องที่น้องนิ้งถนัด
ใช่
<laughs> เดี๋ยวว่าน้องนิ้งทำมาเองกับมือปั้นมาเองกับมือเลยนะคะในช่วงที่ผ่านมาน้องนิ้งก็ได้สร้างผลงานขึ้นมาชิ้นหนึ่งนะคะซึ่งคาดว่าจะมีการออกสู่สายตาประชาชนหรือว่าออกไปแล้วคะ
ค่ะหวังว่าเร็วๆนี้
เร็วๆนี้นะคะ
ค่ะทุกคนจะได้เห็นกัน
อันนี้เรียกว่าเราเอามาเปิดเผยก่อนเป็นที่แรก
ทีเดียว
<laughs> ที่แรกที่เดียวนะคะผลผลงานล่าสุดของน้องนิ้งเนี่ยอัลบั้มอะไร
<laughs> ค่ะ
ไม่ใช่ <laughs> ก็เป็นคู่มือการเดินทางไปต่างประเทศเหมือนกันใช่ไหม่คะชื่อว่าอะไรคะน้องนิ้ง
ใช ครับ ชื่อเต็มๆว่าคู่มือก่อนเดินทางไปต่างประเทศ
ค่ะ
ค่ะก็เป็นคู่มือการเตรียมตัวนะคะให้พี่น้องประชาชนสามารถศึกษาได้ว่าก่อนไปเนี่ยจะต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้างนั่นเองค่ะ
ค่ะซึ่งในวันนี้สิ่งที่เราจะมาพูดกันก็คือเป็นเรื่องสิบเรื่องต้องรู้ก่อนเดินทางไปเมืองนอก
ใช่ค่ะ
เพราะว่าด้วยการเดินทางไปเมืองนอกเนี่ยมันไม่ใช่มันเป็นการเดินทางออกประเทศใช่ไหมคะน้องนิ้งการเตรียมตัวแน่นอนว่าจะต้องมีการเตรียมตัวหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องทั้งทางเอกสารเตรียมตัวเตรียมใจเตรียมเงินอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมคะก็จะมีเยอะนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยจากประสบการณ์ที่ทางกองคุ้มครองและดูแลผลประโยชน์คนไทยในต่างประเทศกรมการกงสุลเนี่ยได้รับเรื่องราวร้องทุกข์ให้ความช่วยเหลือต่างๆของคนไทยที่อยู่ในต่างประเทศมาตรงนี้ก็ได้มีการรวบรวมเอามาทำแล้วก็คัดมาจนเหลือแค่สิบข้อ
ใช่ ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมคะ ที่จริงอาจจะมีเยอะกว่านี้แต่ว่าสิบข้อนี้เป็น่ข้อหลักใช่ไหมคะน้องนิ้ง
ใช ใช่ค่ะได้
สิบเรื่องต้องรู้ก่อนเดินทางไปเมืองนอกของน้องนิ้งนะคะ ในช่วงนี้เราจะมาพูดคุยกัน
ค่ะ
เป็นเรื่องที่เราจะมาพูดคุยกัน เรื่องแรกคืออะไรคะน้องนิ้ง
ก็เอ่อแต่อย่างอันดับแรกนะคะต้องขอเรียนก่อนว่าปัจจุบันเนี่ยคนไทยเดินทางไปต่างประเทศเนี่ยไปกันด้วยหลายวัตถุประสงค์นะคะอันดับแรกก็คืออาจจะไปท่องเที่ยวไปพักผ่อนไปทำงานหรือว่าไปศึกษาต่อในต่างประเทศเนี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่พี่น้องประชาชนทุกคนเนี่ยอาจจะต้องศึกษาให้ดีเลยก็คือเรื่อง information
ค่ะ
หรือพูดภาษาไทยก็คือเอ่อเป็นข้อมูลเกี่ยวกับประเทศนั้นๆนะคะ
ค่ะ
เช่นเรื่องกฎหมายหรือว่าเรื่องสภาพภูมิอากาศอาหารเอ่อหลายคนอาจจะมองนะคะว่าเอ๊ะอากาศนี่สำคัญยังไงนะคะอ่าอย่างแรกก็คือสมมุติเราไปบ้านบ้านเราเนี่ยเป็นอากาศเมืองร้อนใช่ไหมคะหน้าห่นาวหน้าฝนหน้าร้อนก็ไม่ได้ต่างกันมาก
ค่ะ ใช อืม <laughs>
เสื้อผ้าก็ไม่
คือร้อนทั้งปีเราไม่ต้องมีการเปลี่ยนเสื้อผ้าใช่ไหมคะ
เสื้อผ้าก็ไม่ได้ต่างอ่า ถ้าเกิดว่ามองในมุมมองของคนไทยเสื้อผ้าเรายังไงก็ได้เดี๋ยวซื้อเอาก็ได้อย่างเงี้ยค่ะแต่ในทางกลับกันถ้าเกิดเราไปประเทศที่ตอนเช้าอาจจะหนาวมาก
ค่ะ อ่า
แบบหิมะตกเลย
ค่ะ
สักพักกลางวันฝนตก
อืม
เนี่ยค่ะถ้าเกิดเราไม่ได้เตรียมตัวก่อนเนี่ยเราอาจจะงงได้ว่าเอ๊ะเราจะปรับตัวยังไงอาจจะมีเรื่องโรคภัยไข้เจ็บตามมาก็ได้นะคะแล้วก็ในส่วนของเรื่องกฎหมายหลายคนอาจจะมองว่าเอ๊ะก็เราเป็นคนไทยนี่ไม่เห็นต้องรู้กฎหมายของบ้านเขาเลยแต่ตามสำนวนไทยที่เขาว่าไว้นะคะว่าเข้าเมืองตาหลิ่วเนี่ยก็ต้องหลิ่วตาตาม
ค่ะ อืม
ใช่ค่ะบางทีว่าบางทีเราเห็นว่าเอ๊ะเรื่องเนี้ยบ้านเรามันไม่ได้ผิดนี่
ค่ะ
อ่าแต่ว่าพอไปต่างประเทศเนี่ยอาจจะผิดได้อย่างเช่นอ่ายกตัวอย่างเคสเพื่อให้เห็นภาพนะคะก็คืออย่างที่กองคุ้มครองเนี่ยค่ะได้รับรายงานจากสถานเอกอัครราชทูตณกรุงกาฐมาณฑุ
อ่า ค่ะ
อ่าประเทศเนปาลนะคะว่ามีชายไทยคนหนึ่งถูกจับกุมเนื่องจากนำสิ่งของต้องห้ามเข้าไปในประเทศเนปาลพออ่านรายละเอียดแล้วเนี่ยไม่ไม่น่าเชื่อว่าคดีแบบนี้จะเกิดขึ้นแล้วจะถูกจับด้วยนั่นก็คือ
อืม แล้วอาจจะไม่ใช่ความผิดในบ้านเรา
ใช่ก็คือผู้ชายคนนี้เขาพกเครื่องประดับงาช้างคาดว่าน่าจะเป็นกำไลอะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็กระเป๋าหนังเสือเข้าไปในประเทศเนปาล
ค่ะ
ถ้าเกิดมองบ้านเราก็โอ้ก็เป็นคุณลุงเท่ๆคนหนึ่งนะคะมีกำไลมี
อ่าฮะ
<clears throat> กระเป๋าหนังเสืออย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าหลังจากมีการไต่สวนโดยศาลเนปาลแล้วเนี่ยเขาก็เอ่อมีการพิพากษานะคะว่าให้ปล่อยตัวแต่ว่าต้องริบสิ่งของดังกล่าวไว้เนื่องจากเป็นสิ่งของต้องห้ามนะคะซึ่งพี่ผู้ชายคนนี้นะคะต้องเสียค่าปรับแล้วก็ค่าทนายรวมประมาณ
อือหือ
แปดหมื่น บาทเลยทีเดียว
โอ้โห
ใช่ค่ะ
บอกเลยว่าออกนอกประเทศไปแล้วไม่ใช่บ้านเราแล้ว นอกจากจะหลิวตาตาม การหลิวตาตามนี่คือต้องทำตามกฎหมายของบ้านเขานะคะ
ใช่ค่ะ
ไม่กระทำผิดกฎหมาย ซึ่งอันที่จริงแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องยากที่เราจะ
ใช่
รู้ไปเสียหมดว่าบอกว่า
เอ้ยอันนี้มันได้หรืออันนี้มันไม่ได้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
มัน อ่าอันนี้อันไหนผิดอันไหนไม่ผิดใช่ไหมคะ เนื่องจากวัฒนธรรมของเราก็แตกต่างกัน การที่เขาจะกำหนดอะไรขึ้นมาเป็นกฎหมายแน่นอนว่าจะต้องมีข้อแตกต่างกับของเมืองไทยอย่างแน่นอนนะคะ ซึ่งตรงนี้ ทางกองเราก็คาดหวังว่าจะให้ผู้ที่ผู้ที่จะเดินทางไปต่างประเทศเนี่ยควรจะต้องศึกษาอย่างน้อยก็เบื้องต้น
ใช่ข้อมูลพื้นฐานอะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะ
เป็นข้อมูลเบื้องต้น นะคะ ก็สมัยนี้เทคโนโลยีไปเร็วนะคะ อาจจะ search ดูก็ได้ว่าถามเพื่อน
ใช่ค่ะ
<laughs> พันทิปอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนในพันทิป
<laughs> ใช่
<laughs> นะคะมีอะไรให้ถามเพื่อนก็ถามว่า
เพราะว่าถ้ายิ่งเป็นคดีแปลกๆสำหรับคนไทยอย่างเงี้ยค่ะอ่าในอินเทอร์เน็ตเนี่ยมีเยอะแยะแน่นอน
ในมีเยอะแยะนะคะเราก็มี่การแชร์แบ่งปันความรู้กัน
ใช
หรือว่าเรื่องหนึ่งที่พี่เคยได้ยินมาคืออ่าอันนี้จาก ที่ประเทศญี่ปุ่น
ค่ะ
สถานทูตไทยในญี่ปุ่นก็มีรายงานมาว่าคนไทย ปั่นจักรยาน นั่งซ้อนท้ายกลางร่ม โอ้โห ผิดกฎหมายเลย
โรแมนติกเลย
ไม่เหมือนในหนังเกาหลีนะคะ
<laughs> มันจะโรแมนติกเลย
<laughs> ในเกาหลีไม่ผิดแต่ว่าในญี่ปุ่นผิดนะคะ การกางร่มไปขี่จักรยานไปเอ่อนั่งซ้อนท้ายกันไปเนี่ย
เพราะว่า อ๋อ ห้ามซ้อนสองใช่ไหมคะให้ขี่คนเดียว
ห้ามซ้อนในบางพื้นที่นะคะ จะต้องดูให้ดีๆนะคะ
อ๋อ
ว่ามองรอบๆตัวก่อนว่ามีใคร <laughs> มีใครปั่นโรแมนติกอย่างที่เรากำลังจะปั่นหรือเปล่านะคะ ตรงนี้ก็ต้องดูดีๆด้วยนะคะ นี่ก็เป็นข้อแรก
ใช
ที่สำคัญมากมากที่สุด
่ ใช่ใช่ใช่
ด้วย นะคะ ต่อไปข้อที่สองอะไรคะน้องนิ้ง
ข้อที่สองก็เป็นเรื่องพาสปอร์ตค่ะพาสปอร์ตเนี่ย เรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือหนังสือเดินทางซึ่งหลายคนอาจจะสับสนเอ๊ะพาสปอร์ตกับหนังสือเดินทางต่างหรือเหมือนกันยังไง
อืม
ให้เป็นที่รู้กันนะคะว่ามันคือสิ่งเดียวกัน
มันคือสิ่งเดียวกัน
ใช่ค่ะบางทีมีคุณพี่ท่านหนึ่งมาที่กองบอกว่าเนี่ยเนี่ยจะทำพาสปอร์ต เราก็บอกได้ค่ะเดี๋ยวเดินไปติดต่อข้างล่างเลยนะคะในแผนกศูนย์หนังสือเดินทางคุณพี่ก็ไม่ไม่ไม่จะทำพาสปอร์ต
อืม
ต้องเข้าใจเลยนะคะทุกคนว่าเอ่อพาสปอร์ตกับหนังสือเดินทางเนี่ยเป็นสิ่งเดียวกัน
<laughs> เป็นสิ่งเดียวกันหนังสือเดินทางภาษาไทยแปลเป็นภาษาอัง่กฤษคือพาสปอร์ต
ใช ใช่ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งหนังสือเดินทางเนี่ยค่ะก็เป็นเหมือนเอกสารส่วนบุคคลก็คล้ายๆกับบัตรประชาชนของเราค่ะอย่างตอนที่อยู่เมืองไทยเนี่ยเราก็มีบัตรประชาชนหนึ่งใบเพื่อแสดงตัวตนความเป็นคนไทยนะคะแต่พอไปต่างประเทศเนี่ย
ค่ะ
บัตรนี้แบบแทบจะไม่มีความหมายเลยสิ่งที่มีความหมายจริงๆก็คือพาสปอร์ตนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ย มันจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากแล้วก็ควรเก็บไว้กับตัวเองอย่ามอบให้ใครเก็บไว้เด็ดขาดอีกทั้งควรถ่ายสำเนาเก็บไว้อย่างน้อยหนึ่งชุด เพราะนอกจากเจ้าหน้าที่ตำรวจและเจ้าหน้าที่กองตรวจคนเข้าเมืองจะมีสิทธิ์ขอตรวจสอบได้ตลอดเวลาแล้วเนี่ย กรณีทำหนังสือเดินทางหายเนี่ยหากมีสำเนา ที่เราเก็บไว้ต่างหากอันเนี้ยค่ะจะทำให้เราเนี่ยติดต่อประสานงานกับสถานทูตได้เร็วขึ้นนะคะ
ค่ะ ถือว่าวิธีที่หลายคนอาจจะใช้ตอนนี้ก็คือ เอ่อ สแกนหน้าพาสปอร์ต
ใช่ใช่
เก็บเอาไว้ในมือถือ ถ่ายรูปไว้ในมือ
ใช่ถ่ายรูปไว้ก็ได้
ในมือถือก็ได้นะคะในยามที่ฉุกเฉินจริงๆ
ใช่ ค่ะ
คือกระเป๋าหายหรือว่าถูกขโมย
ใช
ทรัพย์สินอะไรเนี่ย
่
แต่ว่ามือถือไม่หาย <laughs> หวังว่า หรืออย่างน้อยที่สุดนะคะ ก็คือที่พี่ชอบทำเลย นี่คือ save จริงๆ ก็คือส่งเข้าอีเมลตัวเองไปเลย
ใช่อันนี้คือจะเปิดเมื่อไหร่ก็ได้เปิดที่เครื่องใครก็ได้ด้วย
นะคะ ใช่ ถ้าไปประเทศที่มีอินเทอร์เน็ต
ต้องมี
สำคัญที่สุดคือเก็บไว้กับตัวอย่าให้ใครยึดไปเป็นอันขาด
ใช
นะคะจำไว้ว่า
่ค่ะเป็นเอกสารส่วนบุคคล
คนอื่นไม่มีสิทธิ์ที่จะมายึดหนังสือ
ใช่
เดินทางของเรา
ใช่ใช่
นะคะค่ะ
ค่ะแล้วก็มาต่อกันที่ข้อที่สามนะคะก็คือเรื่องวีซ่า วีซ่าเนี่ยถ้ามองในแง่ เอ่อสมมุติว่าเราไปเที่ยวสวนสนุกอย่างเงี้ยค่ะวีซ่าก็เปรียบเสมือนการซื้อตั๋วเพื่อจะเข้าไปในสวนสนุกอันนั้น
อืม
ก็เหมือนกับการที่เราจะไปสมมุติเราจะไปประเทศอะไรดี อ่า ประเทศอังกฤษอย่างเงี้ยค่ะเราก็จำเป็นต้องขอวีซ่าที่สถานทูตอังกฤษในประเทศไทย
ค่ะ ค่ะ
นะคะเมื่อได้รับวีซ่ามาแล้วเนี่ยก็จะสามารถเดินทางเข้าประเทศอังกฤษได้
ซึ่งวีซ่านี้จะแปะอยู่ใน
พาส
หนังสือเดินทาง
ใช
พาสป่อร์ตนั่นเองนะคะเป็นสิ่งที่ต้องประกอบคู่กันเวลาที่เดินทางไปยังประเทศที่ต้องขออนุญาตให้เขาเข้าให้เข้าไปนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
คือในบางประเทศเราอาจจะไม่ต้องขออย่างเช่นประเทศเพื่อนบ้านอาเซียนเดี๋ยวนี้ก็มีเอ่อไม่ต้องขอแล้วอย่างพม่าก็เป็นประเทศล่าสุดสุดท้ายที่สามารถที่จะเดินทางเข้าได้โดยไม่ต้องใช้วีซ่าคือไม่ต้องขออนุญาตล่วงหน้าสามารถเข้าไปท่องเที่ยวได้สิบสี่วัน
ใช่ วีซ่า ค่ะ อื
นะคะโดยเฉพาะการเอ่อเดินทางทางอากาศเท่านั้นคือบินเข้าไปเท่านั้นแต่ถ้าเดินเท้าเข้าไปทางแม่สายอะไรอย่างงี้ก็ต้องมีการทำเอ่อวีซ่าณที่ด่านหรือว่ามาทำที่สถานทูตพม่าในประเทศไทยเหมือนเดิมนะคะซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากเพราะว่ากัมปูเองนะคะเคยได้รับโทรศัพท์หลายครั้งนะคะคือไม่ใช่ว่าเราจะต้องขออนุญาตไปประเทศต่างๆเท่านั้นคนต่างชาติ
ม ค่ะ <laughs>
ที่เข้ามาเมืองไทยบางประเทศก็ยังมีความจำเป็นต้องขออยู่
อ
นะคะหลายประเทศเลยจะต้องขออยู่ซึ่งการหลักการยกเว้นวีซ่าเนี่ยก็
ืม
เอ่อมันจะขึ้นอยู่กับหลักต่างตอบแทนเป็นสำคัญนะคะคือเราให้เขา หรือเขาให้เรานะคะในการที่จะเอ่อยกเว้นวีซ่าแต่ในบางประเทศเนี่ยก็ต้องเอ่อมีการขอวีซ่าเข้ามาอยู่หลายครั้งที่กัมพูนั่งทำงานที่กองคุ้มครองนะคะจะได้รับโทรศัพท์จากหลายท่านถามว่า เพื่อนกำลังจะเดินทางเข้ามาประเทศไทยในวันพรุ่งนี้แล้วต้องใช้วีซ่าไหมคะ
<laughs>
เป็นเรื่องที่บางคนต้องเสียค่าตั๋วเครื่องบินฟรีๆเพราะว่าบินมาก็เข้าไม่ได้
อืม ไม่ได้เตรียมตัวก่อนใช่ไหมคะ
ไม่ได้เตรียมตัวก่อนนะคะซึ่งเป็นเรื่องที่จะต้อง เราเองก็ต้องดูว่าเราจะไปประเทศนั้นเนี่ยเราจะต้องใช้วีซ่าไหมหรือเราเชิญใครมาเที่ยวเมืองไทยเพื่อนเรามาเที่ยวเมืองไทยเนี่ย เขาเป็นคนสัญชาติอะไร
ใช
เขาจะต้องมีการขอวีซ่าที่สถานทูตไทยในประเทศเขาหรือประเทศใกล้เคียงก่อนหรือไม่ด้วยตรงนี้สำคัญมากๆนะคะเพราะซื้อตั๋วไปแล้วเดินทางมาไม่ได้ก็เปล่าไปเลย
่ ใช่ค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยก็คืออายุของวีซ่าแต่ละประเภทเนี่ยค่ะ
นะคะ ค่ะ
บางคนอาจจะมองว่าเอ๊ะ ก็มันเขียนว่าสามสิบวันงั้นก็อยู่ไปเลยสามสิบวัน
อืม
คืนวันที่สามสิบค่อยบินออกละกันอะไรอย่างเงี้ยซึ่งบางทีถ้าเกิดมันเกิดเหตุการณ์เครื่องบิน
อื ม
delay หรือว่า เอ่อเกิดอุบัติเหตุอุบัติเหตุอะไรเกิดขึ้นอย่างเงี้ยค่ะกลายเป็นคุณอยู่เกินไปหนึ่งวันสามสิบเอ็ดวันอย่างเงี้ยค่ะในบางประเทศเนี่ยก็อาจจะถูก จับถูกปรับเลยก็มีในในในโทษฐานที่คุณอยู่เกินกำหนดอะไรเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำให้ตรวจดูระยะเวลานะคะว่าเอ่อมันเหลือเวลาอีกเท่าไหร่ที่เราสามารถอยู่ในประเทศนี้ได้หากวีซ่าขาดอายุเนี่ยมันอาจถูกจับถูกปรับแล้วก็ส่งส่งตัวกลับประเทศไทยได้ซึ่ง
อืม ใช่ หรือบางทีกว่าจะได้กลับก็นานมาก
ใช่บางคน
<laughs> นะคะ บอก บอกว่า เออ เราก็ไม่ใช่คนประเทศเขาหรอกนะคะ แต่เขาต้องมีการดำเนินการทางกฎหมายยาวนานมาก อย่างเช่นยกตัวอย่าง
ใช่ซึ่งเรื่องแบบนี้ก็เร่งไม่ได้ด้วย
ใช่ ยกตัวอย่างเช่นกัมปูเคยไป เอ่อ ช่วยเหลือผู้แสวงบุญชาวไทยที่ประเทศอินเดียนะคะ ก็มีแม่ชีสองหรือสามท่านเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ก็ท่านก็หลงลืมหรือว่าดู เอ่อ วีซ่าตัวเองผิดว่าตัวเองสามารถอยู่ได้นานเท่าไหร่นะคะ พอเลยไป สองสาม วันแล้วเนี่ย อ้าวมาหาเรานะคะ เราจะต้องมีการดำเนินการ ซึ่งใช้ระยะเวลานานมากเกือบเป็นเดือนนะคะ คือเงินเราก็ไม่มี
อืม
<laughs> จะไปอยู่ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตั๋วเครื่องบินก็ต้องเปลี่ยน เพราะว่าเขาไม่อนุญาตให้เดินทางออกนะคะจนกว่าจะได้มีการตรวจสอบว่าเราเข้าไปอยู่เกินระยะเวลาที่เขากำหนดให้ไว้เนี่ย
อืม
เข้าไปทำอะไรหรือเปล่า นะคะ ซึ่งการตรวจสอบตรงนี้ก็ ใช้เวลานานในบางประเทศนะคะ ตรงนี้ก็
อืม
วีซ่านี่ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะคะ หลังจากที่เรามีข้อมูลและมีพาสปอร์ตแล้ว มีหนังสือเดินทางแล้วนะคะ เรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราจะต้อง พึงระวัง
ใช่
ไว้เป็นอย่างดี นะคะ
ค่ะ
ซึ่งที่ผ่านมาก็เชื่อได้ว่าในช่วงสัปดาห์ สองสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีพี่จากกองตรวจลงตา ตรวจลงตาก็คือวีซ่านะคะท่านผู้ฟัง
ค่ะ
ก็คือได้มาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของวีซ่าให้กับท่านผู้ฟังในรายการสาระน่ารู้งานกงสุลพี่ชมพู่กับพี่วาวนะคะ
อ๋อ
ก็ได้มาพูดคุยในเรื่องนี้
ค่ะ
กันไปบ้างแล้วนะคะ ซึ่งท่านผู้ฟังสามารถที่จะหาข้อมูลเพิ่มเติมได้เสมอ นะคะ ในเว็บไซต์ของกระทรวงการต่างประเทศและกรมการกงสุล เว็บไซต์อะไรคะน้องนิ้ง
ถ้าเป็นเว็บไซต์ของกระทรวงนะคะก็เป็น ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม เอฟ เอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะ
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นของกรมการกงสุลก็เป็น ดับเบิลยู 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 ดอท คอนซูล่า ดอท จี โอ ดอท ที เอช ค่ะ
นอกจากนี้นะคะ ในนอกจากเรื่องของวีซ่า แล้วก็การเตือนภัยในรูปแบบต่างๆเนี่ย ทางน้องนิ้งเอง ซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ ก็ยังได้มีการอัปเดตข้อมูล
ใช่ เพื่อให้ดูทันสมัยมากขึ้น <laughs> ใช่เรามี
ค่ะ ในในไหนคะ ใน Facebook
Facebook ด้วยนะคะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อเอ่อถ้าตรง search ที่ใน Facebook เลยนะคะพิมพ์ว่ากองคุ้มครองและดูแลผลประโยชน์ก็จะขึ้นมาเลย นะคะเป็น
อืม
display สีฟ้าๆนะคะ ก็ภายใน Facebook เนี่ยก็จะมีข่าวประชาสัมพันธ์คดีที่แปลกๆหรือบางทีก็เป็นการเตือนภัยนะคะพี่น้องประชาชนว่าเอ๊ะเราจะไปทำงานประเทศนี้ดีไหมแล้วสภาพภูมิอากาศสภาพการทำงานหรือว่าสภาพแวดล้อมอย่างเงี้ยค่ะเหมาะกับการที่อุปนิสัยของเราไหมแล้วก็เหมาะกับการที่เราจะไปอยู่เป็นระยะเวลานานๆหรือเปล่าด้วยค่ะ
นอกจากนี้ยังมีเคสต่างๆที่เกิดขึ้นแล้วมามาเขียนเตือนภัยด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ ซึ่งเรื่องเหล่านี้เนี่ยแน่นอนว่าเดี๋ยวเราจะต้องเชิญน้องมิ้นมาเป็น
<laughs>
แขกรับเชิญของเราในการพูดคุยกันต่างๆนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบโดยตรงย่อมจะรู้ดีที่สุด โอเคนะคะสำหรับเราก็มาถึงข้อที่สามแล้วนะคะ ก็คือเรื่องแรกคือเรื่องของข้อมูล เรื่องที่สองคือเรื่องของหนังสือเดินทาง เรื่องที่สามก็คือเรื่องของวีซ่าที่จะเข้าไปในแต่ละประเทศนะคะ ก็เป็นสิบเรื่องน่าต้องรู้ ไม่ใช่น่ารู้ ต้องรู้ก่อนเดินทางไปเมืองนอก
ต้องรู้
สามข้อแล้วนะคะ เราจะขออีกสักสองข้อดีกว่านะคะ
<laughs> ได้ค่ะ
ก่อนที่เราจะหมดเวลากันนะคะ ค่ะ ข้อที่สี่
ก็ข้อที่สี่เลยก็คือฮอตไลน์นั่นเองค่ะหรือเป็นภาษาไทยก็คือสายด่วนในต่างประเทศนะคะ
ไม่ใช่สายร้อนใช่ไหมสายด่วน
สายด่วนสายด่วน <laughs> ก็คือข้อพึงแนะนำก็คืออ่าเดี๋ยวแนะนำก่อนก็ได้ค่ะว่าฮอตไลน์เนี่ยจะเป็นเบอร์ฉุกเฉินของประจำแต่ละสถานทูตนะคะที่คนไทยที่อยู่ในต่างประเทศสามารถโทรติดต่อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเมื่อมีเหตุฉุกเฉินนะคะย้ำว่าขอให้เป็นเหตุฉุกเฉินถ้าไม่เป็นเหตุฉุกเฉินเนี่ยเรามีช่องทางปกติที่สามารถติดต่อได้อยู่แล้วแต่ว่าฮอตไลน์เนี่ยขอสงวนสิทธิ์ไว้ให้กับผู้ที่มีเหตุฉุกเฉินจริงๆนะคะเพื่อเป็นการติดต่อประสานงานที่อย่างทันท่วงทีนะคะ
อย่างเช่นอะไรคะ เหตุฉุกเฉินที่สามารถเกิดขึ้นได้หรือว่าที่เราเคยได้ได้เอ่อ
ถ้าได้รับรายงานมาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอ่าเหตุอ่าอย่างเช่นยกตัวอย่างกรณีภัยพิบัติอย่างเงี้ยค่ะตื่นเต้นว่าอ้าวจะยังไงฉันต้องหนีไหม
รายงานมา อืม ภัยพิบัติสงครามระเบิดหรืออย่างเช่นล่าสุดเลยก็คือเหตุระเบิดที่สนามบิน
ใช่ ใช่ค่ะเบลเยียมอันนี้
ที่เบลเยียม นะคะ ตรงนี้ก็จะมีเอ่อฮอตไลน์
ใช่
คือหลายคนจะโทรเข้าไปสอบถามว่ามีคนไทยได้รับบาดเจ็บหรือเปล่า
ค่ะ ใช่
ญาติของตัวเองเป็นอย่างไรติดต่อได้หรือไม่นะคะ
ค่ะ
หรือว่าการจะเดินทางกลับมาประเทศไทยต้องมีการเลื่อนไฟลท์เลื่อนเที่ยวบินอย่างไร
ใช่
นะคะ ตรงนี้ก็สามารถที่จะโทรเข้าไปสอบถามได้
ค่ะ
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ที่ดูแลด้านงานกงสุลในสถานทูตไทยประจำแต่ละประเทศเนี่ยก็จะให้คำตอบนะคะ หรือว่าพยายามหาคำตอบให้อย่างดีที่สุดอย่างเต็มความสามารถ
ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นก็เลยแนะนำนะคะว่าพี่น้องประชาชนที่จะเดินทางไปต่างประเทศเนี่ยควรจะบันทึกหมายเลขฮอตไลน์ของเมืองหรือประเทศที่จะไปด้วยนะคะอาจจะจดบันทึกไว้หรือว่าเมมไว้ในโทรศัพท์มือถือก็ได้ค่ะเพราะว่าเอ่อบางทีกรณีเกิดเหตุฉุกเฉินเนี่ยถ้าเป็นบ้านเราก็หนึ่งเก้าหนึ่งใช่ไหมคะแต่ถ้าไปเมืองนอกเนี่ยเอ๊ะฉันจะโทรหาใครดีเบอร์ตำรวจเบอร์อะไรอะไรเงี้ยค่ะคิดถึงสถานทูตไว้ก่อนดีกว่าอย่างน้อยก็เป็นคนไทยด้วยกันด้วยอุ่นใจกว่า
นะคะ ค่ะ ค่ะ ก็เรามีสถานทูตสถานกงสุลมากกว่า เก้าสิบแห่ง
เก้าสิบหกแห่งใช่ค่ะ
ทั่วโลกนะคะอ่ะในข้อต่อไปค่ะน้องนิ้ง
ค่ะก็ต่อมาก็เป็น Travel Insurance นะคะก็คือการจัดทำประกันการเดินทางนะคะหลายคนอาจจะแบบถามญาติมาถามเพื่อนมานะคะว่าไอ้ประกันการเดินทางเนี่ยมันจำเป็นไหมนะคะอยากจะเรียนให้ทราบว่าประกันการเดินทางเนี่ยมันไม่ได้ครอบคลุมแค่เฉพาะการเดินทางอย่างเดียวนะคะมันครอบคลุมอุบัติเหตุการเจ็บป่วยเป็นการลดภาระการสูญเสียเงินในกรณีต่างๆเหล่านี้ด้วยนะคะอย่างเช่นบางกรมธรรม์เนี่ยยังคุ้มครองกรณีเกิดความเสียหายหรือสูญเสียสัมภาระในการเดินทางนะคะความล่าช้าในการเดินทางกระเป๋าเดินทางมาถึงช้าเงินและเอกสารสูญหายเป็นต้นค่ะ
อื
ก็
ม
อ่ะอย่างเช่นยกตัวอย่างคุณคุณป้าคนหนึ่งจากประเทศญี่ปุ่นนะคะคือเป็นคุณป้าและสามีเดินทางไปเที่ยวที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะปรากฏว่าไปถึงเนี่ยคุณลุงก็เหมือนมีอาการเอ่อเกี่ยวกับหัวใจนะคะ
ค่ะ
โรคหัวใจก็เข้าไปผ่าตัดคุณป้าก็โอเคเซ็นอนุญาตให้ผ่าตัดเรียบร้อยแล้วพอแต่อย่างที่เกริ่นไปตอนแรกค่ะเรื่องไม่คาดฝันเนี่ยมันก็เกิดขึ้นได้เสมอนะคะปรากฏว่าโรงพยาบาลเนี่ยยื่นบิลค่าใช้จ่ายมาเลยเป็นเป็นเงินจำนวนสองล้านสี่แสนเยนซึ่งคุณป้าก็แจ้งว่าตนเนี่ยมีเงินไม่พอที่จะจ่ายเต็มจำนวนแน่ๆซึ่งทางโรงพยาบาลเนี่ยก็ยืนยันให้ชำระในครั้งเดียว
ค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะบางทีเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นได้ต้องแบบเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อเป็นการเซฟไว้ดีกว่านะคะเพื่อปลอดภัยไว้ก่อนก็แนะนำให้ทำประกันการเดินทางไว้ล่วงหน้าก็ดีค่ะ
ใช่เพราะว่าในบางประเทศที่เราจะเดินทางไปการจะขอวีซ่าเข้าประเทศเขาคือวีซ่าเชงเก้นยกตัวอย่างเลยนะคะไปประเทศยุโรปจะต้องมีการซื้อประกันภัย
ค่ะ ใช่ใช่อันนี้เป็นข้อบังคับ
การเดินทางเข้าไปเป็นข้อบังคับแล้วการเดินทางเข้าไปในประเทศซึ่งซึ่งเอ่อค่าประกันเนี่ยก็จะถูกแพงตามจำนวนวันที่เราไปนะคะ
อ๋อ
แล้วก็ของอย่างเช่นวีซ่าเชงเก้นเนี่ยของประเทศที่เข้าไปในประเทศยุโรปเนี่ยเขาจะบังคับเลยว่าจะต้องครอบคลุมทุกอย่างจำนวนเงินขั้นต่ำที่ครอบคลุมคือเท่าไหร่เท่าไหร่
อืม
นะคะ ซึ่งตรงนี้ก็คือในตามความเห็นคือเป็นมาตรการที่ดีนะคะซึ่งคนไทยหรือว่านักท่องเที่ยวที่เข้าไปในประเทศเขาเนี่ยก็เวลามีประสบเหตุอะไรนะคะก็สามารถที่จะใช้สิทธิ์จากประกันภัยที่ตัวเองมีอยู่แล้วได้เลยนะคะ
ได้ใช่ค่ะ
ถามว่าไปประเทศอื่นจำเป็นต้องซื้อไหมถ้าไม่ใช่ไปประเทศที่ต้องมีการบังคับให้ซื้อวีซ่านะคะการซื้อประกันภัยไปก่อนเนี่ยทำมันทำให้เราสบายใจนะคะ
ส่วนหนึ่ง
ส่วนหนึ่งสบายใจได้ว่าถ้าเกิดเหตุอะไรขึ้นมาเนี่ยเราก็สามารถที่จะ
<laughs> รับผิดชอบตัวเองได้
ใช่ใช้สิทธิ์ได้
ใช่
นะคะซึ่งก็บูคิดว่าก็ดีกว่าเพราะว่าที่จริงแล้วค่าประกันภัยก็ไม่ได้แพงมากอาจจะอยู่ที่หลักร้อยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
สองสามร้อย เริ่มต้นกันที่ สองร้อยสามร้อย นะคะ ขึ้นอยู่กับจำนวนวันที่ไป เราก็ต้องดูว่า อ่า เราจะ อ่า ควรจะซื้อหรือไม่อย่างไรนะคะ ก็ตัดสินใจกันเอาเองนะคะ แต่ว่าเราก็แนะนำว่าควรจะมีประกันภัยไปด้วยทุกครั้งในเวลาเดินทางไปต่างประเทศ
ค่ะ
นะคะ อ่ะ อันนี้ก็เป็นอีกข้อหนึ่งที่สำคัญนะคะ เราก็พูดกันมาถึงข้อที่ห้าแล้วนะคะ แต่น่าเสียดายว่าเวลาเราหมดแล้วนะคะเราจะมาต่อกันอีกในสัปดาห์หน้านะคะ
<laughs>
วันจันทร์หน้ารายการสาระน่ารู้งานกงสุล น้องนิ้งยังอยู่กับเราไม่ไปไหน
ค่ะ
นะคะ วันนี้ก็ยินดีมากๆ แล้วก็เดี๋ยวเรากลับมาพบกับท่านผู้ฟังทุกท่านใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ในวันจันทร์หน้านะคะ สำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน ใช่ไหมคะนิ้งค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ